ถุงกระดาษที่เราได้รับจากร้านค้าบ่อยๆ อาจจะดูเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากกว่าถุงพลาสติก แต่คุณรู้ไหมว่าถุงกระดาษที่ทำจากกระดาษรีไซเคิลอาจมีอันตรายที่แฝงอยู่โดยที่เราไม่คาดคิด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของสารเคมีและสารปนเปื้อน กระบวนการรีไซเคิลและสารเคมีที่ซ่อนอยู่ การผลิตถุงกระดาษรีไซเคิลนั้นต้องผ่านกระบวนการที่ซับซ้อนเพื่อให้ได้กระดาษที่กลับมาใช้งานได้อีกครั้ง ซึ่งในกระบวนการนี้เองที่ความเสี่ยงจะเกิดขึ้นได้ง่ายยกว่าการผลิตกระดาษใหม่ เพราะกระดาษรีไซเคิลส่วนใหญ่มักมีหมึกพิมพ์จากกระดาษหนังสือพิมพ์ นิตยสารหรือกล่องบรรจุภัณฑ์ต่างๆ ซึ่งหมึกเหล่านี้อาจมีสารเคมีอันตรายผสมอยู่ เช่น หมึกพิมพ์และสารปนเปื้อน หมึกพิมพ์บางชนิดมีสารที่เรียกว่า น้ำมันแร่ Mineral Oil Hydrocarbon หรือ เอ็ม โอ เอช โดยเฉพาะหมึกจากกระดาษหนังสือพิมพ์ สารนี้สามารถซึมเข้าสู่บรรจุภัณฑ์อาหารได้ง่าย และอาจเป็นอันตรายต่อสุขภาพเมื่อสะสมในร่างกาย กาวและสารที่ใช้ในกระบวนการ ในการรีไซเคิลต้องมีการใช้กาวและสารเคมีหลายชนิดเพื่อแยกหมึกและเส้นใยกระดาษออกจากกัน หากกระบวนการไม่สะอาดเพียงพอสารเคมีเหล่านี้ก็อาจหลงเหลืออยู่ในกระดาษ และปนเปื้อนอาหารได้ ความเสี่ยงต่อสุขภาพที่ควรระวัง ถุงกระดาษรีไซเคิลอาจไม่เหมาะกับการนำมาใช้บรรจุอาหารโดยตรง โดยเฉพาะอาหารที่มีความชื้นหรืออาหารมันๆเนื่องจากสารปนเปื้อนต่างๆ จะสามารถซึมผ่านกระดาษและสัมผัสกับอาหารได้ง่ายขึ้น ซึ่งอาจนำไปสู่ความเสี่ยงต่อสุขภาพ ดังนี้ การปนเปื้อนอาหาร หากคุณนำถุงกระดาษรีไซเคิลมาใส่อาหารร้อนหรืออาหารที่มีไขมัน สารเคมีอย่างน้ำมันแร่จากหมึกพิมพ์อาจละลายและซึมเข้าสู่อาหารได้ สารนี้ถูกจัดอยู่ในกลุ่มสารที่น่ากังวลด้านความปลอดภัยอาหาร สารก่อภูมิแพ้ ในกระบวนการรีไซเคิลที่ไม่ได้มาตรฐาน กระดาษอาจถูกปนเปื้อนด้วยเชื้อราหรือสารก่อภูมิแพ้ที่มองไม่เห็น ซึ่งสามารถก่อให้เกิดอาการแพ้ในผู้ที่แพ้ง่ายได้ ทางเลือกที่ปลอดภัยกว่า ไม่ได้หมายความว่าถุงกระดาษรีไซเคิลจะอันตรายทั้งหมด ถุงกระดาษที่ปลอดภัยสำหรับการบรรจุอาหารโดยเฉพาะจะต้องเป็นถุงที่ระบุว่า Food Grade หรือผ่านการรับรองมาตรฐานแล้วซึ่งถุงเหล่านี้จะถูกผลิตจากเยื่อกระดาษใหม่หรือจากกระดาษรีไซเคิลที่ผ่านกระบวนการทำความสะอาดและตรวจสอบอย่างเข้มงวดทำให้มั่นใจได้ว่าไม่มีสารปนเปื้อนอันตราย นอกจากนี้การเลือกใช้บรรจุภัณฑ์ทางเลือกอื่น ๆ ที่เหมาะสมกับประเภทอาหารก็เป็นสิ่งสำคัญ เช่นการใช้ถุงผ้าสำหรับช้อปปิ้งหรือภาชนะที่สามารถนำกลับมาใช้ใหม่ได้ เพื่อลดการใช้บรรจุภัณฑ์แบบใช้ครั้งเดียว และช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาวได้จริง ดังนั้นในครั้งต่อไปที่คุณได้รับถุงกระดาษจากร้านค้า ลองสังเกตและเลือกใช้ให้ถูกวัตถุประสงค์ เพื่อความปลอดภัยของคุณและเพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการรักษาสิ่งแวดล้อม